ไปเที่ยวระยองกับ Fernfunny's Journey กันเลยค่ะ ทริปนี้เป็นทริปสั้นๆ 2 วัน 1 คืน พาเที่ยวย่านเมืองเก่าถนนยมจินดา นั่งชิลริมชายหาด เช็คอินคาเฟ่สุดชิค และพาไปนอนโรงแรมเปิดใหม่ใจกลางเมืองระยองกัน
ตอนนี้เรามานั่งข้างในร้านกันแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์อาทิตย์เนาะ คนเลยแน่นร้านนิดนึง จริงๆที่นี่เขาเหมือนจะดังเรื่องขนมหวานขนมไทยนะคะ แต่ว่าเฟิร์น งดทานของหวานสักพักหนึ่งก็เลยสั่งแค่กาแฟมาทาน
ประวาน
ประวาน
มันก็มีที่ถ่ายรูป
เดี๋ยวลองเดินดูนะคะ จริงๆเฟิร์นเคยมาที่เนี่ย ถนนเส้นเนี้ยเมื่อหลายปีก่อนแล้วแต่ว่าตอนนี้มาอีกทีแบบเหมือนจะเงียบเหงาเนาะไม่ค่อยมีคนเที่ยวเท่าไหร่นี่ก็วันเสาร์อาทิตย์นะ
มีป้ายบอก
เฮ้ยมีมุมนี้ด้วย เมื่อกี้คุยกับพี่เบียร์ว่า เสียดายเนาะไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวเลย <laughs> จริงๆเขาทำตรงนี้ดีมากเลยอะแต่ว่าแบบ เงียบเหงาจังเลย เหมือนเมื่อก่อนคนจะเยอะกว่านี้เลยค่ะ อยากให้มาเที่ยวกันนะ จริงๆเขาทำถนนดีมากเลยอะ นี่มีเดี๋ยวนะ ตรงนี้เมื่อกี้เห็นมีพิพิธภัณฑ์ ใช่ไหมเป็นพิพิธภัณฑ์เมืองระยอง ใช่พิพิธภัณฑ์เมืองเก่าระยอง เขาก็ทำดีนะ ก็ใครที่ดูคลิปนี้นะ ก็ตามมาเที่ยวกันได้นะคะ คือเขามีแบบ บ้านเรือนเก่าๆอ่ะ มันก็ยังสวยอยู่เนาะมันก็สวยของมันมีเอกลักษณ์ของมันน่ะ มาเที่ยวกันเยอะๆนะ อยากให้แบบมันบูมบูมเหมือนก่อนหน้านี้อ่ะ อันนี้เป็นระยองแกลเลอรี่ Unique Art and Craft นะคะ น่ารักดี เรามาอีกพิกัดหนึ่งนะคะ เป็นเหมือนคาเฟ่ชื่อว่า Haus Coffee and Space ค่ะ จะอยู่ริมหาดแหลมเจริญ นี่ เราตั้งใจมาเพราะตรงนี้เลย มุมนี้ค่ะ น่ารักมากๆ จริงๆตรงนี้เขาเหมือนเป็นแบบพื้นที่ ริมหาดนั่นแหละ ที่แบบว่า มีร้าน มีแบบฟู้ดทรัค มาเปิดกันหลายร้านเลยนะคะ แต่ว่าตั้งใจจะมาร้านเนี้ยเพราะว่าเหมือนมัน มีคนโพสต์ลงโซเชียลแล้วมันน่ารักดี ซึ่งจริงๆอ่ะ เขาเอารถแบบฟู้ดทรัคอ่ะมาทำแล้วมันพอมันถ่าย background เป็นทะเลอ่ะมันเลยสวย ตรงเนี้ยคือมีหลายร้านเลยนะคะ ก็ถ้าเกิดแบบร้านไหน ว่างๆก็เข้าไปอุดหนุนเขากันนะคะ นี่ บรรยากาศ ตอนนี้ประมาณแบบ เกือบ5โมง 4โมงกว่า4โมงกว่า แล้วมันไม่มีแดดอะเนาะ จริงๆตั้งใจมาช่วงเย็นเพราะว่าอยากให้แบบ แสง สวยๆ แต่กลายเป็นว่าตะแนว ไม่มีแดดเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวลองหาอะไรกินดูไปดูร้านอื่นๆด้วยว่าเขามีอะไรบ้างนะคะ พี่เบียร์เดินหายไปไหนแล้วเนี่ย หาพี่เบียร์ไม่เจอ Where is พี่เบียร์อยู่ไหน พี่ เบียร์อยู่ไหน เห็นปะ หลายๆร้านเขาก็ทำแบบนี้หมดเลยนะ เป็นร้านแบบน่ารัก มันเป็นเหมือน พื้นที่ที่เขาให้มาขายของอ่ะ แกมันคือความชิลของชาวระยองนะ มันไม่แออัดเลยนะ คนเยอะแต่มันแบบว่ามันโล่งนะ แล้วก็ทำเก้าอี้ให้แบบนั่ง ชิลๆไปแล้ว เหมาะกับการมาปิกนิกนะ ปิกนิกริมทะเล เดี๋ยวคืนนี้เราจะพักที่ Novotel นะคะ Novotel ระยอง Star Convention Center เดี๋ยวจะพามาชมห้องพักของเรากันนะคะ ห้องนี้เป็นห้อง deluxe room ค่ะ มีครัวให้ด้วยเล็กๆ แล้วก็มีแบบที่นั่งเล่นนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็คือ <laughs> เข้าไปนั่งทำอะไร
ห้องน้ำมีที่นั่งก็เลยลองมานั่ง
ห้องน้ำห้องน้ำแบบดีอ่ะมีแบบนี่มีสำหรับผู้สูงอายุด้วยค่ะ
ดีนะให้แบบคนแบบ นั่งคนแก่ คนสูงอายุ
อ่ะเขา test ให้เรียบร้อยแล้ว โอเค
ได้
แล้วก็นี่เป็นภายในห้องนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นตู้ไม่ใช่ตู้เป็นห้องแต่งตัว เป็นแบบโซน มีชุดคลุมอาบน้ำนะคะ แล้วก็ ฮัลโหล <laughs> โอเค เตียงนอนค่ะ นี่ แล้วก็มีทีวีด้วยนะ ห้องดูสบายมากเลยค่ะ มีแบบแบ่งสัดส่วน อย่างดีเลย Hello morning ค่ะทุกคน ตอนนี้เฟิร์น check out จากโรงแรมมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะมาเช็คอินอีกหนึ่งคาเฟ่เก๋ๆ จะอยู่ห่างจากโรงแรมประมาณ 3 โลเองค่ะ ก็ที่นี่ชื่อว่า Lilo Coffee Space นะคะ เป็น feel แบบมินิมอลนะคะ clean clean หน่อยพอดี อยากหากาแฟทานเช้าๆค่ะ เดี๋ยวเฟิร์นพาไปดูรอบๆ อุ๊ยเขามีมุมถ่ายรูปตรงนี้นะ แอบเห็นแอบดูรีวิวมามุมนี้น่ารักมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปในร้านกันก่อนนะคะ
ไม่มีน้ำตาล ไม่มีนมอร่อยไหม
ไม่มีน้ำตาลไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่นม
มันคือ
มัทฉะ
ล้วน
ล้วนๆ
คุ้มเลย คุ้มเลย
อันนี้เรากำลังจะไปMiracle of Nature นะคะ เป็นสวนดอกไม้ เมืองหนาวที่เขาจัดอยู่ในโดม ปิดเยี่ยมชม ฮะ ปิดเยี่ยมชม
เออ
วันจันทร์
กลับบ้านนะ
ที่ 9 ตุลาจริงวะเนี่ย
แล้วพี่ถ่ายพี่ถ่ายก่อน
เซ็งค่ะทุกคน เมื่อกี้เห็นป้ายว่าที่เราจะมา Miracle of Nature ที่ระยองนะคะ เขาปิดวันนี้ แล้วคือแบบทริปนี้คือตั้งใจมาที่นี่เลย แบบหาเล็บหาอะไรไว้เรียบร้อย ฉันจะถ่ายอะไรชุดฉันจะยังไงให้มันเข้า แล้วมันปิด เศร้า
ใช่มันปิดวันนี้
คืนนี้เศร้า เศร้ามาก
วันจันทร์ที่ 9พอดี
เมื่อกี้คือแบบเหม่อเลย เหม่อเลยยังไงวะเนี่ย ไม่ไหว ไม่โอเค เสียดาย เสียใจ แล้วก็ไม่ได้มี plan อื่นด้วยนะ ไม่ได้มี plan ด้วยว่ากะว่า มานอน2วัน1คืน แล้วก็วันเนี้ยจะเป็นที่สุดท้ายก่อนจะกลับกรุงเทพนะ สุดท้ายเขาปิด
แล้วก็คงมาไม่ได้เพราะว่าเขาเขียนไว้เหมือนจะปิดยาวด้วย
โอเค เฮ้ย จริงวะ
ใช่เนี่ยเขาเขียนไว้ว่า
เขาปิดแค่10
วันจันทร์ที่9ตุลาแต่ก็เป็นวันจันทร์ที่16ถึง13พฤศจิกาเลย
โอ้
เนี่ยเมื่อกี้ลองดู
จริงวะ ปิดถึง13พฤศจิค่ะ
ก็คือวันจันทร์ที่9วันนี้ปิดนะแล้วก็กลับไปเปิดพอมาถึงวันจันทร์ที่16แล้วเขาก็จะปิดไปถึง13พฤศจิกเลย
โอเค
ประมาณนั้น
โอเคใครจะมาMiracle of Nature ที่ระยองที่เป็นซุ้มดอกไม้โดมนะคะ หยุดก่อนค่ะ พักก่อนค่ะ เขาหยุดไปถึงพฤศจิเลยค่ะ เดี๋ยวค่อยมานะ <laughs> โอเค วันนี้เศร้ามากเลยอ่ะ ไปก่อนนะ กลับกรุงเทพก็ได้ บ๊ายบายค่ะทุกคน